สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่วงกลมเปิดทำนายดวงชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมของทุกปี เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ภูเขาไฟระเบิด ร้อนระอุ แผดเผา มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย เด็กเลี้ยงแพะ คุณต้องระมัดระวังคำพูดนะ โอ้โห ฆาตกร ฆาตกรนักล่า นักล่ามายา พวกไอเนี่ย ชนเผ่ากินคน เหยื่อ แสดงว่าคุณดวงดวงนี่แบบเจอตกเป็นเหยื่อ ถูกกลั่นแกล้ง ถูกรังแก ถูกแบบใส่ร้าย มีคนทำให้คุณเนี่ย เดือดร้อน ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความ ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความทุกข์ยาก เจอกับคนที่เนี่ย อันตราย ไปเจอกับคนที่มันอันตรายอ่ะ ถุงใส่ทอง องค์ล้อ ตาช่าง ที่เกี่ยวกับคดีความได้เหมือนกันนะเนี่ย ผู้ชายอายุมากแล้ว โอ้มีมี younger ยัง younger man คุณมี ตัวคุณเนี่ยยังถือว่าโชคดีนะ เนี่ยคุณน่ะเป็นคนที่สนใจศาสนา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็ใบนี้เป็นคนชอบดูดวง เป็นคนชอบดูดวง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นอารมณ์แบบประมาณว่า ชีวิต อยู่ในช่วง มีคนจ้องจะเล่นงานคุณน่ะ เป็นคนอายุน้อยกว่า แล้วก็มีเป็นเป็นพ่อลูกกันหรือยังไงเนี่ยแหละ คือตอนนี้คุณน่ะดวงตกนะ อารมณ์ของคุณเนี่ยมันเก็บกดมานานแล้วเหมือนภูเขาไฟมันระเบิดอ่ะ คุณถูกกดดัน คุณถูกบีบคั้น สภาพอารมณ์ของคุณน่ะมันเหมือนภูเขาไฟ ที่มันกำลังจะระเบิด แปลว่าคุณเนี่ยถูกกลั่นแกล้ง ถูกกดดัน ถูกบีบคั้น เหมือนพนักงานบริษัทที่ต้องทำงานร่วมกับคนโรคจิต ถูกเจ้านายด่าทุกวัน ถูกเพื่อนร่วมงานแกล้งทุกวัน อารมณ์ของคุณเนี่ย มันใกล้จะระเบิดแล้วอ่ะ คุณเก็บกดทางอารมณ์แล้วคุณเครียดมากอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนจิตใจไม่ดีอ่ะ คุณอาจจะเอาไซยาไนด์ใส่แกงไก่อ่ะ ให้เพื่อนร่วมงานกินให้มันตายตายไปหมดเรื่องหมดราว แต่คุณอ่ะก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การคุ้มครองนะ คุณมีสภาวะของการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า คุณจะเดือดร้อนเพราะเด็กอายุน้อยกว่านะ แล้วคุณเองควรระมัดระวังคำพูดให้มาก สิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ยอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมตามมานะ ถ้าคุณไม่ระมัดระวังคำพูด สิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย มันจะก่อประเด็นมากมาย เมื่อคุณพูดออกมา สิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย มันจะก่อประเด็น ไม่ดีมากมาย เป็นประเด็นทางสังคม เป็นประเด็นที่จะทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อนอะ สิ่งที่คุณพูดอะ จะก่อประเด็น แล้วก็เป็นประเด็นทางสังคม เป็นประเด็นที่ จะทำให้ตัวตัวคุณเนี่ย เดือดร้อนตามมาโดยที่คุณนึกไม่ถึงเลยอะ คุณเคยเห็นไหมบางคนน่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอยากจะอยากจะพูดนะแต่เป็นเพราะว่า เอาเรื่องเอาเรื่องไม่ดีของคนอื่นมาพูดอ่ะ เหมือนกับว่าเออฉันเห็นเมียคุณน่ะไปเที่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วกอดจูบกัน ฉันเห็นเมียคุณนะไปเที่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งเขากอดจูบลูบคลำกันด้วยแหละ แล้วพอผ่านไปไม่นานอ่ะผู้ชายคนนั้นน่ะก็ฆ่าเมียตัวเอง คำพูดของคุณน่ะมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ คุณไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น เมื่อคุณน่ะไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นน่ะสิ่งที่ตามมาเนี่ย มันเป็นความเสียหายมากมาย ในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะ ได้เจอหมอดูเก่งๆคือคุณน่ะจะไปดูดวงกับหมอดูเนี่ยแหละเพราะคุณชอบ หน้าที่การงานของคุณมีความก้าวหน้านะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้ไปดูดวงคุณจะได้ไปทำบุญที่วัด มีคนอยากแก้แค้นคุณ เนี่ยความตายนักล่า ยาพิษ มีคนมีคนอยากจะแก้แค้นคุณ เป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตเป็นฆาตกร ถ้าคุณน่ะ มีศัตรู ก็จะโดนศัตรูเล่นงาน คุณอาจจะมีปัญหากับพ่อลูกคู่หนึ่งอ่ะเกี่ยวกับคดีความ ในเรื่องเกี่ยวกับ เนี่ยมรดก แล้วก็เงิน คุณจะมีคดีความ กับคนสองคน คุณจะมีคดีความกับคนสองคนนะ เป็นผู้ชายอายุมากคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายอายุน้อย เนี่ยจะเป็นเรื่องคดี เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ หากคุณยังโสดอยู่นะ หากคุณยังโสดอยู่เนี่ย มันจะมี เพศตรงข้ามมาชอบนะ เป็นคนอายุน้อยกว่าหากคุณยังโสดอยู่อ่ะ จะมีคนอายุน้อยกว่ามาชอบ แต่ไพ่ชุดนี้ขึ้นเกี่ยวกับคดีความ การถูกล้างแค้น การถูกแก้แค้น ยังดีนะที่ว่าคุณอ่ะมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตา เมื่อคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตามันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยแคล้วคลาด แต่ไพ่มันก็ยังเตือนอยู่ว่าคุณดวงไม่ดีมีเกณฑ์ถูกใส่ร้าย มีเกณฑ์โดนกลั่นแกล้ง เจอคนไม่ดี กลั่นแกล้งใส่ร้ายทำให้ได้รับความเดือดร้อน ในเดือนธันวาคุณก็ควรจะไปวัดทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร เนี่ยจะได้ไปดูดวง จะได้ไปวัด คำแนะนำนะให้คุณน่ะ ไถ่ชีวิต หมู วัว โคกระบือ โค โคก็วัว กระบือก็ควาย คุณควรจะทำบุญกับสัตว์ที่กำลังจะถูกจับไปเชือด หมู วัว ควาย ไถ่ชีวิต แม่วัวตั้งท้อง ช่วยได้ คุณจะมีปัญหาคดีเกี่ยวกับพวกทรัพย์มรดกอะเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวกับมรดก คดีที่เกี่ยวกับพวกทรัพย์สินน่ะ จะมีเข้ามา สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมภ์กับชาวลัคนากุมทุกท่าน โชคดีค่ะ